อ้าวเฮ้ยใครมากดบ้านวะ
ผมเอง
โอเคมาเข้ามา
ลอง
พี่ชวนยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังไปแล้วรุ่นมาเที่ยวบ้าน
อ๋อครับ อ๋อพี่รถเที่ยวบ้านเหรอ
เอาพี่มาเลยพี่
มาโอเคมาลุย นี่แหละต่อ ขโมยรถครับขโมยรถ เอาแนวไหนพี่น้อง
แนวผมก็แนวนี่
เดี๋ยวนี้พี่เด็กแว้นเนี่ย
<laughs> เด็กแว้นเนี่ย <laughs> หมวกเลเก้เลย
แนวเด็กแว้นครับ
โอเคเด็กแว้นจัดไป
นี่เลยโจเรนเจอร์
โจเลนเจอร์
โอเค
มันต้องชุดอะไรวะ street วะ เออนี่ไง
คิดแล้วพี่
ติดพี่ติด
street
โจเรนเจอร์ครับ
หมวกเป็นไอโม่งใช่ไหมไอโม่งผมก็ไอโม่งแล้วนี่หว่า
อ่ะพี่
หน้าตาไม่โคตรไม่น่าคบเลย
<laughs>
<laughs>
อะไรเนี่ย
อันนั้นของพี่ดิ้งที่แค่ที่กั้นของตำรวจป่ะพี่
เออที่การตำรวจมาพันหน้าตัวเอง
<laughs> ใช่ใช่
เหี้ยคิดได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเขาเวียนเราเพลินเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> เอาไอโม่งสีชมพูเลยน่ารักดี คุณรู้มาโกโก้ <laughs> วันนี้จะไปเที่ยวร้านเหล้าไง
มาเจอผมต้องท่าเดินไม่ได้หรอ
ผมแม่งดิ้งเซ็กซี่ว่ะ
ไอ้ตัวมันถึงปัทนี
<laughs> ดิ้งไม่เซ็กซี่ว่ะ
แล้ว
ลุยไปใครเดียวกันไหมหรือจะไปแยกกัน นั่นเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย
เกี่ยวหน้าไปเมื่อกี้
ตัวความตื่นเต้น
<laughs> กด มาลุยลุยลุย
ใครขับรถพี่หรือว่าผมใครก็ได้ทุกคน
ใครเป็นคนขับรถก็ไปด้วยกันหมดเลยตอนขึ้นรถเมล์ขึ้นไปด้วยกันหมดเลย
ขึ้นไปด้วยกันหมดเลย
ก็ได้พี่
อะไรกันได้ขึ้นด้วยกันหมดแล้วก็ขับวนในเหมือง
แต่ตอนนั้นตำรวจเยอะมากเลยนะพี่
เอาเหรอ
เออเยอะเยอะโคตรเยอะเยอะจริงๆ
อย่างน้อยก็คุ้มกันสักคนหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะอ๋อ
เดี๋ยวพี่ take down คอปเตอร์ให้คอปเตอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยว take down ให้
เฮ้ยไอ้เนี่ยแผนที่ยังไม่แจ้งมาเลยเว้ย
นี่ครับ
อ๋อไป school
ไปเลยพี่
ไป high school bus แหละ อืม เอาได้ไงซ้ายมือ ไปทางไหนวะ วันนี้เราไปแยกกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
<laughs>
ทำไม
ไม่ก็ทางเดียวกันพี่
ฮะ
แต่เราทางไม่เหมือนกันแต่จุดหมายเราที่เดียวกันนี่
นะฮะ
ผมนี่ปีนเขาเลยไปแล้วปีน
ไปทาง
เฮ้ยแม่งแหลกเหรอเนี่ย
อะไรยากๆพี่ดิ้งไม่ทำหรอกเอ้ยอะไรง่ายๆพี่ไม่ทำหรอก
อันไหน
ง่ายๆทำกัน
เล็กๆไม่ใหญ่ทำนะ
ไม่วิ่งไปอ่ะง่ายดี
เออ
<laughs>
ไปนานพี่นาน
พูดรอเลย
ปั่นจักรยานไปก็ได้นะซื้อ mountain bike มาสักคันหนึ่ง
ก็ผมก็เอาอ่ะมีผมก็ปั่นจริงอ่ะ อย่าท้ามีผมปั่น
อยู่บ้านไหมพี่
เอออยู่ไม่ได้
<laughs> ผอมแน่งานนี้ เอาใส่หน้ากากจัดไป
รู้สึกว่ามันจะไม่ถึงนาที เออ
เจอแล้วนะพี่
โอ้โหเจอแล้วเหรอ
ที่จะมีคนนึงต้องยิงฮออ่ะเอาอาพีจียิงฮอให้ตกก่อนมันจะตามเราไปเรื่อยๆครับผม
รับทราบ
ยังอยู่บนเขาอยู่เลยเดี๋ยว
<laughs> อาขีด กำละกำ
ยิง ได้แล้วพี่ เดี๋ยวเราจอดรอพี่นิกก่อนพี่
เอ้ยเอ้ยมีฮอว่ะโอเคจอด
ทีนี้
ใช่มันจะพุ่งกันตลอดแต่เราต้อง take down ฮอก่อน
ขับรถเป็นโดมินิกโทเรโต้เลยเนี่ยแม่งบิน อ้า
<laughs> รุสบอยกับโอเมก้า อยู่ไหนไม่เคยเลี้ยวใช้แล้ว
เฮ้ยพี่ใจเย็น
<laughs>
พระเอกก็ต้องมาทีหลัง
โอ้โห
บวกนะพี่บวกยัง
ไปกันเลย
บวกแล้วนะ
ไปกันเลย
พี่นิกไปยิงคนขับรถเลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวเวนเข้าผิดเลนชิบหายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เข้าผิดเลน
อ้าวติดดาวเฉย
โอเคโอเค go go go
นี่ยิง
พี่ยิงเลยผมนี่เอง ยิงฮอให้
ฝากด้วยฝากด้วยโอ้โหยิงแม่นไปไหนวะ ไอคนขับรถอยู่ไหนไปแล้วไปแล้วโอ้โหยิ่งกว่า
ไปแล้วพี่
The Flash อีก
พระเอกมาแล้ว
โอ้โหมา ไม่มาวันพรุ่งนี้เลยเหรอพี่
โอ้
มาแล้ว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 
สามดาว
พระเอกเขาไม่บวกกันตั้งแต่ต้นหรอกพี่
ตายเรียบร้อย เรียบร้อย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 
ยิงขโมยเลยพี่
โอ้โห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 
ขโมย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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เร็ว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 
พี่ เหมือนครับพี่
อุ้ยตำรวจยิงตำรวจยิง
ไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
นะครับไปเลย
<laughs> เอาไงเราขับอีกแล้วไม่รอเพื่อน
เหมืองอยู่ไหนวะเหมือง
ขอคำแนะนำเหมืองด้วย
เอาพี่เอาขับไปเถอะ
เนี่ยขับไปโอ้โห
ไปเลยพี่งั้นไปเลย
ตรงไปเรื่อยแล้วกัน
ไปเลยยิงเอง
ผมสกัดให้พี่
ครับ
ขี่ไปเลยพี่
ขวางให้ขวางให้
<laughs> เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพี่น้องเฮ้ย
ขวางให้เดี๋ยวขวางให้
รอรถเต็มแล้วค่อยไป
เฮ้ยชนเลยดิ อุ้ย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 
เอาแล้วหนีบ้างแล้วทีนี้
ไปทางไหนดี ตรง
ไปละ หนี
เอาหนีบ้างแล้ว
ตำรวจไล่ชิบหายงานนี้
มันไล่พี่ป่ะพี่
ใช่ใช่มันไล่หลังอยู่คันนึง
เอาเหรอเดี๋ยวผมไปตามเก็บให้พี่
ได้ครับโอเค
สลับให้หลุดพี่สลับให้หลุด
ไปไหนดีวะ
พี่สลัด
ขี่แม่งเลนซ้ายเลยแหละ <laughs> วัดใจเลนวัดใจเลยแหละ อุ้ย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  อุ้ยโดนยิงแล้ว
พี่สลัดไหม
โอ้ข้างหน้าอีกคันนึง
โอ้พี่ระวังระวัง
วิ่งเลี้ยวบ่อยๆพี่หาทางเลี้ยวเลี้ยวบ่อยๆ
โอเค
หาทางซอกมุมเลยพี่
ตรง
โอเคโอเค เวนตรงนี้แม่งทางด่วนทั้งนั้นเลยตรงยาวๆเลย
เดี๋ยวมันมีทางเลี้ยวพี่หาทางเลี้ยวมันมี
ได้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  โหมากันเต็มเลย 3-4 คัน
เดี๋ยวผมไป
ตอนนี้แบ็คเมื่อไหร่แบ็คขับรถขึ้นเขา
เออว่าแล้วไหม
แต่มันขึ้นไม่ได้พี่แล้วก็ติดอยู่ตรงเขาอะ
<laughs> เย้ย
พี่นิกมีตำรวจตามพี่อยู่เปล่า
ไม่มีครับ
พี่นิกอะพี่นิกอะ
โอ้โหเต็มเลยพี่ 3-4 คันเนี่ยตามหลัง
เอ๊ะ ผมไปเคลียร์ฮะ
เย้ย เออข้างหน้ามีทางเลี้ยวเว้ยไปละทางวิบากนี่แหละ
เออพี่หลบเข่าเลยพี่ไปไหนก็ไปเลยพี่เดี๋ยวผมจะ
โอเคได้ โหมันตามไปมันตื้อไม่เลิก ตื้อไม่เลิก
เข้าเมืองที่เข้าเมือง ตะไกลไป
<laughs> นี่ดันไปลุงนี้เลี้ยวกลับมาก็ดี
เฮ้ยมีคนปีนเขาด้วย
ตามพี่อยู่เปล่า
ตามอยู่
โอ้เห็นละเห็นละเห็นละผมไปยิงมันฮะ
โอ้ข้างหน้าอีกคันนึงให้
เขาปีนเขาอะไรตอนนี้เขาปีนเขาอะไรไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามีอีกคันนึงเฮ้ยสะพานขาดชิปหาย ชิปหาย
อ้าวพี่อย่าพี่ ผ่านไม่ผ่านขึ้นอยู่กับพี่เลยเนี่ย
ชิบหายแล้ว
กลับ
ไปพี่ไปไปพี่ไปพี่
กลับนะครับ
ชิบหายแล้วโอ้โหมากันเต็มเลย เฮ้ยดาวกับพริบอ่ะเดี๋ยวจอดนิ่งๆได้ไหม เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ
go go go
ไปพี่ไป ส่งเลย
<laughs>
โอ้รถบินได้เหี้ยโอ้สูง สูง
เฮ้ยตำรวจ
มันจำรถได้เปล่า
เอ้ย ดีชนแล้วดาวไม่ขึ้น
โอ้สูงสูงสูง
ให้ตายดิเมื่อกี้เลี้ยวมันจะมาชนเฉยเลย เกือบถ้าดาวขึ้นนี่เอาละงานช้างละงานนี้
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วจ้า
อ๋อ พี่เห็นพี่มองทางขวามือพี่เห็นภูเขาสูงๆว่าผมอยู่บนนั้นแหละ
ไหนวะ ไปกดแซดดูก่อน ไม่เห็นเลยเนี่ย
ผมลงมาละไม่เป็นไรผมลงมาละ
ต่อนู่นเลยเหรอพี่
เออเขานู่นน่ะที่ลงจากตรงนั้น
โอ
ขวามือ้นะโอ้อย่างใหญ่
เออได้ไปปั่นจักรยานนะแล้วแม่ก็มากระโดดร่ม
เพิ่งลงมาจากยอดเขาเมื่อกี้เลย
โอ้โห
มันมีเคสปั่นจักรยานลงเขาอ่ะจากนี่แหละ
เออถ้าจะมัน
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาทำกัน
ได้จัดไป
สนุกอยู่
สภาพรถอะสภาพรถก็เยินอะ
<laughs> เฮ้ยคนไทยต้องขับเลนซ้าย
แล้วปั่น อ๋อในเลนซ้ายป่ะถนนบ้านเรา
เออบ้านเรา
<laughs> ฝรั่งด่าชิบหายงานนี้
อืม โอ้ย
เอ้ยเรื่องเหมืองมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เลยอะไรพี่
นี่เลยพี่
อยู่แถวไหนอยู่แนวเทือกเขาเนี่ยเหรอ
ไม่พี่ไปอีก
โอ้ยไกลใช่ไหม
ตรงใกล้ๆที่เรือนจำที่เรา
อ๋อ
แถวนั้นแหละอยู่ตรงขวามือของเรือนจำพี่
บาทไอ้นี่ก็เบียดจังเลยนี่ก็เบียดเบียด เอ้ยเบียดนะ
คนที่ตกข้างทางไงเลยประคองรถให้
โอ้ไอ้นี่หวังดีประสงค์ร้ายไหมเนี่ย
เออพี่เปียกพี่ ไหนๆพี่ขับเฉียงซ้ายเลยผมต้องบังให้ตกข้างทางครับ
<laughs> เมาเฮ้ย ว่านั่นนั่น โอ้เอาใหญ่เลยไอ้บ้า เอาไปเลยนำไปเลยไปนี่
อ่าพี่ทำอะไรอะพี่ ไปโดนคนอื่นเดือดร้อนอะพี่
น่เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยไม่ไปไหนไปไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถพี่คว่ำเอ้ยเล่นใหม่อีกอะ คุณลุมานี่น่าจะมีขายมั้งเนาะน่าจะซื้อมาแต่งนี่น่าจะเท่อยู่
มีพี่ครูมาธรรมดาก็มี
ไม่หมายถึงว่าคุรุมาแบบใช้ในชีวิตประจำวันไงชีวิตจริงไงมีไหมเนี่ยเท่ดีเหมือนกันนะ
โอ้โห มันก็มีพี่แต่มันรุ่นอะไรแค่นั้นแหละ
มันหน้าเหมือนอีโว10อะพี่
อ๋อ อ๋อสวยดี
ข้างหน้าเหมือนเลย
นี่สิบล้อกรุงเทพเขาขับอย่างนี้
หน้าปาดนะ
สายแปด
<laughs> สายแปดแปดแปด
แปดใช่ไหมวัดแปดวัดแปด
แปดแปดแปด เฮ้ยรุดหลับได้ยังรุดจะถึงแล้วแป๊บนึง
อ๋อ ยังยังยัง
เห็นเงียบไปเลย เฮ้ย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 ชิบหายแล้วดาวกระพริบ ชิบหาย
อ้าวทำอะไรอะพี่
มาพี่
ชิบหาย ไม่
อย่า
ไม่
พี่ขึ้นเขาไปพี่ซ้ายมือพี่ขึ้นเขา
มันจำรถได้มันจำรถได้
โอ้ยตายดิ สองดาวกระพริบเลยงานนี้
ถ้าขึ้นเขาแต่มันก็ไม่
ซ้ายมือพี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดิ่งๆไปพี่ผมคุมการข้างหลังอะ
เอ้ย อะไรวะขี่ข้อหา
จอดทิ้งไว้
กระพริบยังพี่
กระพริบแล้วกระพริบแล้ว
โอเค
โอเคไปจอดอยู่ข้างบนนั่นคงไม่นี่นะ
ค่ะ
พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรถพี่คว่ำ <laughs> อะไรเนี่ยมาซวยซ้ำซวยซ้อนเลยตรงนี้
โอ้
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
ไปพี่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 อย่าอย่า
อย่า ไอ้นี่ก็เรียกแขกจังเลยเอาเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวประตูหลุด
<laughs>
รถใครไม่รู้ไม่ใช่รถเราเว้ยไม่แคร์เว้ย
พี่ประตูพี่หลุด
จริงๆภารกิจมันก็ไม่ได้ยากนะ
ครับไม่ใช่ไม่ยากไงแต่ผมพาพี่ไปยากไงครับพี่
ใช่
เราทำให้มันยากอยู่
ผมไปพาพี่ไปยากเอง
ซ้ายพี่
เฮ้ยทำไมเอาเฮ้ยในแผนที่ไม่โชว์แล้วนี่หว่าแล้วจะไปถูกไหมเนี่ย
อ้าว
เวทอยู่
ซ้ายพี่ตามมา
โอเค อ๋ออยู่ใกล้นี้อ้าวทำไมตูไม่รัดสนามเมื่อกี้วะ
นั่นแหละผมก็ถามเอ๊ะ
เราก็คนซื่อออกไปนู่นซะแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ปวดหัวเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โห
จะเด้งที่รอเลย
เกือบเลยเกือบเลย ถึงแล้วเย้ต้องจอดตรงนี้ไง โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้องแพงต้องแพง
ต้องเลี้ยวขวาเดี๋ยวใจเย็นครับพี่อย่าพึ่งเล็งครับพี่ พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคเรียบร้อย กูจะผ่าน
ใช่
ครับ nice
ได้
โอเค เรียบร้อย <laughs> สายหน้าสายหน้า
เอาเลยสอง
โอเค
เดี๋ยว ไปบุกเมืองชาติ
สองเลยเหรอ
อีกบุกเมืองชาติได้อีกอันหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้นอนแน่โอเมก้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้นอนแน่รุดบอยเนี่ย
เรียบร้อยฮะ
<laughs> รุดบอยมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเร่งให้ภารกิจหน้าเร่งให้เอาจริงๆเลย
<laughs>
ภารกิจหน้าเลยจริงจังเลยเร็วเลย
จ้ะ
เล่นสองสองคันแล้วอัพเลย